เตรียมพบกับการแสดงบินโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยิ่งใหญ่ที่สุด ครั้งแรกในภาคเหนือที่จังหวัดพะเยา วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป จำนวนสองรอบ โชว์รอบแรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โชว์รอบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ในแต่ละวัน พบกับการแสดงของชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองพะเยา Cover Dance อบจ.พะเยา ดนตรีดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ดนตรีโฟกซอง วงเดอะเพอะ ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ริมกวานพะเยา จัดโดยจังหวัดพะเยา มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า เทศบาลเมืองพะเยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม อว สมาคมชาวพะเยา และหอการค้าจังหวัดพะเยา การจัดแสดงบินโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิเศษสุดในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานประเพณีแห่เทียนพรรษา พบกับขบวนแห่เทียนพรรษา ยิ่งใหญ่อลังการ ยี่สิบแปด ขบวน เริ่มเคลื่อนขบวนตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จากลานอเนกประสงค์หลังเทศบาลเมืองพะเยา มาถึงลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ชมพิธีเปิดงาน เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ได้รับเกียรติจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประธานในพิธี พิธีมอบรางวัล รถแห่เทียนพรรษา และขบวนแห่เทียนพรรษา พบกับการแสดงต่างๆอีกมากมาย อย่าลืม สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ริมกวานพะเยา งานนี้พลาดไม่ได้